ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีก เทปหนึ่งนะครับในเรื่อง การวิเคราะห์งานนะครับในกรณีรถ อันนี้กองเบนซินนะเบนซิน ฟ้องเป็นส่วนผสมบางและส่วนผสมหนา นะการฟ้องส่วนผสมบางและส่วนผสมหนาในรหัสบกข้อพร่องที่เราเจอบ่อยก็คือ P0171 และก็ P0172 แล้วอาจจะมีวงจรในการโค้ดเกี่ยวกับวงจรการจุดระเบิดขึ้นมาเช่น P0300 P0301 ต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องเข้ามาในรถของเครื่องยนต์เบนซิน หลักๆนะฮะประเด็นที่ เกิดจากปัญหา ส่วนผสมบางและส่วนผสมหนา หลักๆเราต้องเริ่มตั้งแต่ครั้งแรกสุดบางคนก็คือเราต้องวิเคราะห์ก่อนฮะก็คือ1สภาพ เมื่อเราวิเคราะห์แล้วเราจับรหัสโค้ดขึ้นมาเนี่ย มันจะฟ้องส่วนใหญ่จะฟ้องเป็น รหัส P0171 0172 แล้วก็หรืออาจจะขึ้นเป็นตัวเซนเซอร์ นะตัวเซนเซอร์ ออกซิเจนเซนเซอร์ตัวแบงค์หนึ่งส่วนใหญ่นะก็คือจะขึ้นมาเป็น P1135 ขึ้นมา อันนี้ก็ ฟ้องแต่การฟ้องนี้ไม่ได้หมายความว่าออกซิเจนเซนเซอร์เสียเสมอไปนะครับอันนี้ต้องเข้าใจ ประเด็นในการที่เราจะวิเคราะห์งานตรงนี้ นะครับในกรณีฟ้องเป็นส่วนผสมบางก่อนนะ สิ่งที่เป็นไปได้ก็คืออย่างที่บอกไปก็คือ1การฉีดน้ำมันน้อยเกินไปสาเหตุเกิดจากอะไรเช่น1แรงดันของปั๊มติ๊ก2ตัว regulator ที่กักแรงดันที่ปั๊มติ๊กมีปัญหารั่ว3ก็คือส่วนของหัวฉีดส่วนของหัวฉีด4ส่วนของคอยจุดระเบิด5ระบบของสายไฟต่างๆพวกสายเส้นกราวต่างๆ6ก็คือปริมาณ ชนิดของน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราใช้อยู่เห็นไหมเราต้องไล่ดูให้หมดเลยตรงนี้อันนี้คือเบื้องต้นแล้วเรามองดู แล้วก็ตัวสำคัญที่สุดนะในระบบของเครื่องยนต์เบนซินการทำงาน โดยพื้นฐานหลักการเห็นไหม ตัว Air4 ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ตัว Air4 เนี่ยคือเป็นตัวที่คอยดักจับปริมาณไหล อากาศของอากาศที่ไหลเข้าในระบบ ทางท่อดีโดยผ่านตัว Air4 ที่เราเรียก Air4 เนี่ยปริมาณการไหลต้องเพียงพอ เพราะฉะนั้นคือการไหลตรงนี้ปั๊บเนี่ยเมื่ออากาศไหลเข้าไปตั้งแต่ปั๊บเนี่ยกล่องจะคำนวณการ ฉีดจ่ายการเปิดอากาศเข้าไป นะเพื่อให้เครื่องยนต์สามารถ balance กันได้เห็นไหมครับบางครั้งการฟ้องส่วนผสมบางเกิดจากตัว Air4 เสียก็มี นะเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญ Air4 เราสามารถวัดค่าได้ ในค่าเป็นโอห์มค่าปกติก็วัดได้ในค่าที่เราวัดในกรณี on กุญแจ ก็เป็นค่ากี่โวลต์เราก็วัดได้มันมีค่าตามแต่ยี่ห้ออยู่แล้วตรงนี้นะในคู่มือ Data การซ่อมมีอยู่นะฮะตรงนี้สามก็คือในการวัด ในรอบเดินเบาโดยการซัดเครื่องปั๊บเนี่ยว่าค่าอยู่ที่เท่าไหร่ค่า Air4 วิ่งมากไหมระยะห่าง curve ต่างๆมากไหม4ก็คือการวิ่งทดสอบค่า Air4 ต่างๆบางคันวิ่งระดับเพราะตัว Air4 สำคัญเพราะมันจงส่งสัญญาณไปที่กล่อง ECU นะเพื่อให้เพิ่มปริมาณการฉีดหนาฉีดบาง โดยทำงานร่วมกับตัว Oxygen Sensor แต่ตัว Airflow คือมันเป็นต้นทางก็หมายความว่า Airflow ต้องสั่งงานที่กล่องก่อน เมื่อกล่องสั่งการฉีดน้ำมันปั๊บเกิดการจุดระเบิด เมื่อจุดระเบิดเสร็จปั๊บไอเสียที่ออกมาอันเนี้ยเป็นหน้าที่ของตัว Oxygen Sensor ล่ะ ว่ามันจับค่า Oxygen Sensor ตรงนี้จับปริมาณการฉีดหนาฉีดบางที่เราบอกกันเห็นไหมถ้าฉีด บางก็กล่องจะเพิ่มการฉีดให้ ซึ่งค่า long term ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นค่าเป็นลบแสดงว่ามีการฉีด ที่มากเกินไป ถ้าค่าเป็นบวกก็ฉีดหนา จะฉีดบางเกินไป เพราะปริมาณการฉีดแต่ละรถแต่ละยี่ห้อเนี่ยเราต้องดู Data นะตรงนี้ว่าอยู่ค่าที่เหมาะสมเท่าไหร่ คือไม่ลบมากเกินไป แล้วก็ไม่ติดบวกมากเกินไป ค่าที่เหมาะสมของรถแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ค่าปกติตรงนี้แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยเราต้องศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองโดยการจะใช้เครื่องสแกนเข้าไปจับข้อมูลตรงนี้ไว้นะครับ ตรงนี้นี่คือเบื้องต้น เพราะฉะนั้นต้นทาง ในกรณีที่บอกไปก็คือ Airflow นะ Airflow สำคัญมากหรือว่าบางรุ่นจะเป็นตัว map ก็แล้วแต่คนบางอาจจะตัว map อากาศ map sensor แล้วแต่ตัวนี้เป็นตัวที่คอยดักจับปริมาณการไหลเวียนของอากาศ ตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญฮะไอ้นี่แต่ตัว Oxygen Sensor มันจะจับหลังจากที่เกิดการเผาไหม้แล้วสมมติเผาไหม้มาปุ๊บเนี่ย เป็นการมันฟ้องว่ามีการส่วนผสมคือบางเกินไป ส่วนผสมบางจับได้ส่วนผสมบางก็หมายความว่า <coughs> ปริมาณอากาศอาจจะเข้า ไม่เพียงพออาจจะไม่ตรงกับความค่าความต้องการของการจุดระเบิดจากกล่องซึ่งสั่งผิดพลาด เพราะฉะนั้นสังเกตนะรถบางรุ่นเนี่ย Airflow ทำงานเพี้ยนนะค่าการฉีดต่างๆเนี่ย ก็จะเพี้ยนตามไปด้วยนะครับตรงนี้อันนี้เราให้เราเข้าใจด้วย Airflow เสียบางคนบอกแค่ว่า Airflow เสียคือเร่งไม่ขึ้นไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ Airflow บางตัวคือถ้า ขึ้นเป็นวงจรขาดเนี่ยแน่นอนขึ้นอยู่แล้วรหัส 01นำหน้า 0107 0108 ต่างๆ 0101 เนี่ย รหัส P นะก็คือฟ้องเป็นตัว Airflow แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อันนี้คือมันเสีย แต่ถ้ามันยังไม่เสียเนี่ย แต่มันทำงานไม่ตรงตามสเปค ตรงนี้ก็สำคัญนะตรงนี้เป็นจุดสลบแล้วกันถ้าเสียก็คือจบไปเลย ก็คือรถเร่งไม่ขึ้นแต่ไม่ใช่ Airflow ที่ไม่โชว์โค้ดเนี่ยจะไม่เสีย มีนะครับบางเคสไม่โชว์เลย แต่มันค่ามันยังได้อยู่พอนึกภาพออกไหมครับวงจรยังไม่open วงจรยังไม่ขาดมันยังก็ยังใช้งานอยู่แต่ปริมาณการไหลเวียนอากาศในการคำนวณอากาศในรอบเดินเบา ในรอบเร็วในรอบใช้รอบสูงๆต่างเนี่ย มันจะผิดเพี้ยนไปหมดตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งต่างๆ มันจะฟ้องออกมา โดยจากการจับค่าของไอเสีย ซึ่ง Oxygen Sensor ตัวแบงค์หนึ่งแล้วก็ตัวแบงค์สองทำหน้าที่จับตัวนี้ มีหน้า cat ก็คือแบงค์หนึ่งรับผิดชอบไป หลังจาก cat จากการเผาแล้วไอเสียยังเหลืออยู่ไหม ถ้าเหลืออยู่แสดงว่าผิดพลาดมาก ตัวแบงค์สองก็โชว์ตามแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นข้อมูลและข้อ <coughs> วิเคราะห์ที่เราต้องนำไปใช้งานในกรณีรถของเบนซินที่ทีมงานถามเข้ามาว่า หากมีการฟ้องเป็นโค้ด ส่วนผสมบางและส่วนผสมหนาเนี่ยแนวทางแก้ไขต่างๆเนี่ยเราแก้ไขไงก็เหมือนอาจารย์บอกไปก็คือ เราต้องดูจุดนี้ก่อน ก็คือเมื่อเราดูจุดแรกก็คืออย่างที่บอกไปนะเราดูจุดมันเป็นไม่ได้หลายอย่าง แม้กระทั่งการใช้หัวฉีดอุดตันก็เป็นนะหรือว่าตัวกรองเปื่อยก็เป็นแล้วก็ชนิดของน้ำมันเชื้อเพลิง ทุกอย่างเป็นได้หมดเพราะนั้นเราต้องวัดแต่ละอย่างดูแรงดันปั๊มติ๊กวัดดูโอเคปั๊มติ๊กเพียงพอไหม <coughs> รถรุ่นใหม่จะเป็นตัวเขาเรียกน้ำมันทางเดียวคือ one way ตัว pressure จับแรงดันก็อยู่ที่ตัวถังในชุดกรองแล้วเมื่อแรงดันเกินเป้าหมายปั๊บเนี่ยถ้าไม่มีไหลกลับก็สายระเบิดถูกไหมมันก็ต้อง flow ที่ถังออกมา แล้วก็สร้างแรงดันให้ใหม่ พอแรงดันเกินปั๊บเกินการปริมาณการใช้รถสมัยก่อนจะไหลกลับด้านท้ายราง รถสมัยนี้ก็คือมันยิงตรงอย่างเดียวนะครับ ส่วนการคำนวณ <coughs> pressure ต่างๆเนี่ยจะจับโดยตัว regulator ที่อยู่ที่ตัวกรองชุดกรองตรงนี้นะครับ เพราะนั่นคือตรงนี้ให้เป็นข้อมูล ที่ว่าได้ศึกษาดู แล้วก็ถ้ากรณีคอยหัวเทียนต่างๆเนี่ยเราก็ดูปริมาณการฉีดได้นะครับหัวฉีด สังเกตอาการที่ในรอบเดินเบาเนี่ย ปัญหาหลักก็คือถ้าสังเกตได้นะในกรณี รอบเดินเบาในการฟ้องเป็นส่วนผสมบางเนี่ย รถจะสั่น อาการจะสั่นผิดปกติ แต่จะไม่เหม็นกลิ่นของน้ำมันเชื้อเพลิง เบนซินเยอะถ้าเราอยู่ด้านท้ายนะ แต่ถ้าฟ้องเป็นส่วนผสมหนาคือ P0172 เนี่ยจะเหม็นกลิ่นน้ำมันเวลาสตาร์ทปั๊บเนี่ยน้ำมันเหม็นฟุ้งเลย สักประมาณสัก2-3นาทีถึงจะหาย อันนี้คือฟ้องส่วนผสมหนา แต่ส่วนใหญ่ส่วนผสมหนานี่เราไม่ค่อยเจอกัน เราจะเจอเป็นฟ้องเป็นส่วนผสมของบางมากกว่าคือ P0171 แล้วก็อาจจะฟ้องเป็นตัวออกซิเจนเซนเซอร์ตามมา แต่เราอย่าคิดว่าออกซิเจนเซนเซอร์เสียเสมอไปนะฮะเราต้องดูค่ามันดูค่าโวลต์ต่างๆหรือว่าค่าณขณะที่ตอนทำงานอยู่ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่ตรงนี้ หรือว่าดูเป็นตารางกราฟก็ได้นะครับ แต่ละรุ่นก็มี Data ของมันอยู่แล้ว โดยหลักการตรงนี้นะ เพราะส่วนต่างๆเนี่ยเราต้องนำมาคำนวณ <coughs> ให้ชัดเจน ทำไมส่วนผสมบางจะฟ้องมากกว่าส่วนผสมหนา อันนี้โดยพื้นฐานความเป็นจริงนะ มันจะฟ้องส่วนผสมบางมากกว่า เพราะถ้าส่วนผสมหนาปั๊บเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ในการวิ่งแต่รถจะสิ้นเปลืองน้ำมันมากแค่นั้นเองนะครับการฟ้องส่วนผสมบางเช่นว่าหัวฉีดอุดตัน <coughs> ก็อาจจะฟ้องส่วนผสมบาง มันก็ส่งผลต่อการเข้าไหลเวียนของอากาศในส่วนของ Airflow เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นให้สังเกตก่อนนะ ค่า Airflow ของรถเนี่ยเราสามารถจับได้ 3 สถานะ 3 วิธีการคือ 1 วัดค่า ตะกอนใส่วัดเป็นค่าโอห์ม ก็มีวิธีการวัดอยู่แล้วว่าค่าปกติอยู่ที่กี่โอห์ม 2 ก็คือ on กุญแจเสียบสายปุ๊บ Airflow ก็เปิด on กุญแจดูค่าโวลต์จะออกมาเท่าไหร่ 3 <coughs> วัดค่าตอนเมื่อเครื่องยนต์สตาร์ทติด และวัดรอบเดินเบาเช่นเดียวกันที่จะอธิบายไปสักครู่หนึ่งนี่นะก็คือเป็นข้อมูลและเป็นข้อคิด ในการวิเคราะห์งาน เราอย่าเพิ่งจับเปลี่ยน บางครั้ง Airflow เราถอดล้างปั๊บเนี่ย บางทีหน้า contact มันสกปรกนะฮะถอดล้างก็หายนะครับแต่เราต้องดูถ้าถอดล้างแล้วไม่หาย คนหนึ่งก็คือกรองอากาศสกปรก 2กรองอากาศไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเห็นไหมรถก็เขียนนะควรเป่าและทำความสะอาดกรองอากาศทุก 2,000 กิโลแต่บ้านเราไม่เป่าหรอหมื่นโลบางทีตันสุดๆเลย เนี่ยคือปัญหาที่เราใช้งานแล้วก็บ้านเราคือฝุ่นละอองมันเยอะ ฝุ่นละอองพวกนี้สามารถเล็ดลอดเข้าไปได้ นะครับ แล้วก็กรณีคนใช้กรองเปลือย กรองเปลือยพวกนี้รูโอ้โหมองกับตาก็เห็นนะขนาดกรองกระดาษยังเข้าได้ที่ดูกรองเปลือยไม่เหลือเนี่ยรถกรองเปลือยที่อาจารย์เนี่ย วาล์วไปฮะวาล์วดีไปหมดเลยบินหมดเลยวาล์ว เป็นตามดหมดเลย <coughs> เนี่ยคือลูกค้าใช้กรองเปลือยมา มันเข้าได้ครับ ขนาดกรองกระดาษยังเข้าได้และกรองเปลือยนะ รูมันใหญ่นะฮะกรองเปลือยคือดีไม่ดี ถ้าเราใช้ถูกต้อง เช่นในกรณีสนามแข่ง มันต้องการอากาศเข้าประมาณเยอะๆ เข้าโฟล์ในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ถ้าเรามาใช้ในชีวิตประจำวันทางฝุ่นรับรองได้วาล์วไอดีพังหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญ เราให้เป็นข้อคิดนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นคือก่อนเราจะเลือกใช้ สิ่งของเลือกใช้อะไรแต่รุ่น เราต้องดูรถเราวิ่งประมาณทางฝุ่นต่างๆเนี่ยกรองกระดาษคือดีที่สุดฮะอย่างก็จะกรองกระดาษดีสุดเท่าที่ทดสอบมานะแต่ถ้ากรองเปลือย เนี่ยลูกค้ามาล่าสุด รถ Camry ACV 51 ไม่ได้ติดแก๊ส ไม่ติดแก๊สแต่วาล์วไอดีไปหมดเลย เห็นไหมเนี่ยคือเครื่องสั่นเลย เปลี่ยนวาล์วดีปั๊บก็คือจบเรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็กลับให้ลูกค้าไปใช้กรองกระดาษเหมือนเดิม นี่ฮะเราต้องดูนะครับ เศษทรายเข้าได้เลยฮะถ้าท่านไม่เชื่อ ลองเอากรองนะลองเอากรองเปลือยที่เขาเรียกเอามาตักทรายช้อนหนึ่งแล้วก็เขย่าดูแล้วก็เอากระดาษรองไว้ข้างล่างเอาเขย่าดูแบบง่ายๆเลย จะมีเม็ดทรายเล็ดลอดเข้าได้เลย แต่ถ้าเป็นกรองกระดาษเราตักทรายใส่แล้วเขย่าดูไหมทรายไม่สามารถผ่านไม่ได้ เพราะในกรณีเราวิ่งตามรถคันอื่นเนี่ยพวกทรายพวกฝุ่นละอองตามหลังสิบล้อต่างๆเนี่ยมันเข้าได้ตามท่ออากาศเห็นไหมฮะตรงนี้สำคัญถ้าไม่เชื่อลองเอากรองเปลือยนะยี่ห้ออะไรก็ได้ในประเทศไทย เอาทรายหนึ่งช้อนทรายชายทะเลก็ได้ตักใส่ปั๊บเลยแล้วก็ลองโยกๆดู ข้างล่างจะเป็นทรายละเอียด ตรงนี้ฮะทรายตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้รถยนต์ได้รับความเสียหายอันนี้กรณีเคสของรหัสการฟ้องส่วนผสมบางและส่วนผสมหนาการวิเคราะห์งานตรงนี้ วิเคราะห์อย่างที่บอกไปนะโอกาสเราอย่าเพิ่งฟันธงบางคนพอเครื่องสั่นปั๊บจับเปลี่ยนคอย พอเครื่องสั่นจับเปลี่ยนหัวฉีดจริงๆแล้วปัญหาเกิดจากตัว Airflow ก็มีในหลายๆเคสที่จบตัว Airflow ค่าไม่ได้ค่า Airflow ต้องตรวจสอบให้ละเอียดฮะตามข้อมูล Data ตรงนี้อันนี้ก็ฝากไว้ให้ทีมงานทุกท่านได้ติดตามในการวิเคราะห์งานต่างๆครับจากอาจารย์รงนะฮะทีมงานโซนิกรวมช่างครับผมครับ